สวัสดีครับทุกคน ต้องก้มหน่อยนึงนะเพราะว่าผมเอ ZONE ANGLER กันเองนะครับ วันนี้ผมมาที่บ่อลุงอ้วน บ่อลุงอ้วนที่อยู่ในโคราชนี่นะครับ อยู่ทาง ถนนบายพาส ผมมาตกที่บ่อที่นานแล้วแหละครับ มาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้พาทุกคนมา อัดคลิปอัดวิดีโอของบ่อนี้สักทีเลย แต่วันนี้ผม ทำธุระเสร็จแล้ววันนี้ผมมาช่วงเย็นผมมา นั่งกระดานแล้วก็เล่น 2.7 วันนี้ผมจะมาอยู่ค่ำหน่อย วันนี้ผมจะทดลองตัวนี้ ไฟฉายชิงหลิวที่ผมเพิ่งซื้อมานานแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามข่าวสารทาง Facebook ของผมนะครับ ผมซื้อตัวนี้มา แต่วันนี้ผมจะลองอยู่ค่ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมจะลองทดลองใช้ไฟฉายดู ผมก็ทดลองใช้ไปทีหนึ่งแล้วแล้วก็ลงในเฟซดูแล้ว ทีนี้ผมอยากลองอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไป ค้างคืนตกปลานะครับ มีช่วงผมมีโครงการที่ค้างคืนตกปลาอยู่ ที่บ่อระเบียงเคียงน้ำนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่น 2.7 แล้วก็อยู่ในค่ำ คอยดูผลงานกันเลยนะครับไปติดตามชมมาเลย
เป็นไง ดึงตัวใหญ่ยักตัวไหม
ก็
ยังเลย
มันขาดไปตัวหนึ่งกระชากแรงละขาดเลย อันนั้นก็ได้ตัวน้อย2ตัว ลุงอ้วนปิดบ่อกี่โมงนะผมจะอยู่ค่ำสักหน่อยนึง
6 โมง
ขออยู่ค่ำได้ไหมจะ
นะ
อยู่ค่ำได้ไหม
ทำกี่โมงอ่ะ
สัก ทุ่มกว่าๆ
โอ้โหอยู่นี่เลย ยุง
โอ้มียากันยุงมา ผมตอนแรกผมจะอยู่ดึก ทุกคนได้ยินผมไหมเสียงเขาเปิดเพลงดังหน่อย ผมตอนแรกผมจะอยู่ดึกสักหน่อยเดียวแต่ลุงอ้วนบอกว่า บ่อปิด6 โมงงั้นเลยผมจะขอลงอยู่สักทุ่มหนึ่งสักทุ่มครึ่งกว่าๆผมก็เริ่มเก็บของแล้ว เรามารับชมนะครับว่าจะเป็นหมูหรือจ่ามันนี่ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้บ่อไม่ได้มานานแล้วเนี่ยสักเดือนหนึ่งได้มั้งผมไม่ได้มาบ่อลุงอ้วนนานเนี่ยปลาเลยไม่ชินเลยว่าอาการทุ่นเป็นยังไง ทุกคนได้ยินผมไม่เอ่ยก็มาเปิดเพลงอะไรตอนนี้เนี่ย ทุกคนครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ถึงในภาพจะเริ่มสว่าง แต่ตอนนี้ลุงอ้วนเขาเริ่มเปิดกังหันน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทุ่นอาจจะอ่านยากนิดนึงครับว่าน้ำมันไหลครับ ก็คอยดูไปนะครับ อันนี้ปลาก็ กินเบามากครับบ่ออ้วนบ่อปลา อ้วนกินเบามากอ่านทุ่นยากมากเลยนะแล้วยิ่งลุงอ้วนเปิดกังหันน้ำด้วยเนี่ย อ่านยากกว่าเก่าอีกครับ ตอนแรกผมจะนั่งใกล้ๆกับกังหันนะตรงนั้นนะปลาจะเยอะแต่ผมกลัวน้ำมันไหลไงเลยผมมันนั่งตรงนี้หน่อยนึง เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ ค่ำมืดพอสมควรแล้วครับ ที่จริงผมก็อยากอยู่ ผมก็อยากอยู่ต่อนะครับ แต่ผมเกรงใจลุงอ้วนนะลุงอ้วนที่จริงบอกลุงอ้วนเขาปิด6 โมงนะครับ ผมเลยขอลุงอ้วนอยู่ต่อสักทุ่มกว่าๆที่จริง เนี่ยปลากำลังเข้าเลยปลาใหญ่ด้วยแต่ผมก็เกรงใจแกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคราวหน้าผมมาถ่ายตอนกลางวันดีกว่า ถ่ายกลางวันน่าจะดีกว่า แล้วก็ ผมไม่ได้มาบ่อลุงอ้วนนานมากแล้วประมาณเดือนหนึ่งอะไรผมไม่ค่อยชินนะครับ การวัดปลาจังหวัดปลาเลย วันนี้เลยไม่ได้เห็นตัวปลาเลย ได้แต่ขาดหลุดขาดแล้วก็ก่อนที่ผมจะอัดเดี๋ยวผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคราวหน้าผมพามาหาสัตว์ประหลาดเลย บ่ออ้วนมีแต่สัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นเลยนะครับ ผมเคยโดนอยู่หลายรอบแล้วครับสัตว์ประหลาดบ่ออ้วนทั้งขาดทั้งหลุดทั้งเอาขึ้นมาได้ยี่สกนวลจันทร์กระโห แต่ผมคราวหน้าผมพามาตามหาสัตว์ประหลาดบ่ออ้วนดีกว่า ช่วงกลางวันนี่แหละไม่มาแล้วตอนค่ำกลางคืน โอเคเดี๋ยว ผมมีโครงการอยู่นะครับ โครงการที่จะไป ตกปลารีสอร์ทอยู่บ่อระเบียงน้ำ2เป็น ตกปลาค้างคืนเลยที่นั่นมีบ่อพักมีห้องพักด้วย เป็นโครงการใหญ่สำหรับผมเลยเดี๋ยวรอ สัก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะช่วงไหนแต่รอติดตามชมได้เลยว่าผมจะพาไปตกปลากลางคืนพาไปตกปลาบึกตกชิงหลิวกลางคืนสนุกแน่ แต่วันนี้น่าเสียดายมากไม่ได้เอาปลาให้ทุกคนได้ชมกันเลยแต่จุดประสงค์หลักๆของผมวันนี้คือ ผมมาทดสอบไฟส่องทุ่นที่ผมซื้อมาครับ ว่าเป็นยังไง แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลืมบอกอย่างหนึ่ง ช่วยไปติดตามเพจ Facebook ZONE ANGLER ด้วยนะครับ ผมเหงาไม่มีคนมาคุยด้วยเลยเหงามาก โอเคไม่เป็นไรละ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับโอเคไม่เกรงใจแล้วผมขอเตรียมตัวเก็บของแล้วเกรงใจทุกคนเดี๋ยวทุกคนมาบ่นอีก โอเคสวัสดีครับ